โอ้ จังได๋คืออยู่ท่าดีแท้น้อนี่เนาะ <laughs> ค้างเกเรแท้น้อ บัดปานมวยสโลว์แท้น้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ พบกับช่องแม่ลูกอ่อนดั้มซิ่งครับผม กำลังแล่นมันๆอยู่ เป็นจังได๋น้อเจ้าคุณปู่ PC 120 นี่เนาะ คืออยู่ภาพสโลว์เฮ็ดเกเรอยู่แท้บาดทีนี้ โซเฟอร์ว่าบ่เฮ็ดเวียกว่าซั่นว่า กำลังขับงัดเข้ามาจังได๋จึงบ่ติงเลยว่าซั่น อยู่เกเร เดี๋ยวสิได้ทำการถอดปั๊มเบิ่งพี่น้อง โอ้ หนักคักแท้วะ สงสัยเฟียงปั๊มหลุด เฮ็ดเวียกมันๆ สภาพก็จังซี่ล่ะ ฝุ่นหลาย เบิ่งก่อน เดี๋ยวสิได้รื้อถอดเบิ่งปั๊มครับ อาการที่บ่เฮ็ดเวียกมิดติงๆนี่ สันนิษฐานแล้ว เดี๋ยวสิรื้อเบิ่งปั๊มครับพี่น้อง สงสัยเฟืองหลุด เดี๋ยวหากุญแจก่อน รถผู้ใดมีอาการจังซี่นี่ เปิดเบิ่งเฟืองเด้อครับพี่น้อง เฮ็ดเวียกไปหยุดจ๊ะจังซี่ รุ่นเก่าๆ บ่ว่าเก่าบ่ว่าใหม่ดอกว่า คือกันหมดนั่นล่ะ เปิดเช็คเบิ่งเบื้องต้น สันนิษฐานเบื้องต้นน่ะ ระบบปั๊ม เดี๋ยวสิถ่ายลงให้เบิ่งอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวรื้อก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวสิซ่อม PC 120 คุณปู่ครับ บ่ยอมเฮ็ดเวียก กำลังม่วนอยู่ เอาไปมาย่านทีมงานแม่ลูกอ่อนบ่ได้นอน พาลูกนอนเว็น ย่าก็ได้ อันคุณนั่นปู่ อันแม่ย่านางเซามีแฮง <laughs> ได้กินน้ำแล้วโซเฟอร์ อันนี้แหละครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามนำด้วยนะครับ สวัสดีครับ